สวัสดีจ้า มื้อนี้คุณย่าชาแนล ไปไร่มา มาเห็นตาเพิ่นทำความสะอาด ทำความสะอาดอยู่บ้านหลานสาว ยามมัน หน้าฝนมาหญ้าก็ขึ้นเต็มรกอึ้งตึง เพิ่นก็เลย มาเสียหญ้าออกจ้ะ เสียได้ด้านหนึ่งแล้ว เสียแล้วหมดแล้วทางนี้ มันก็สิ กวาด ไว้ให้มันแห้งแล้วก็สิสุมว่าซั้น ฝนตกสองมื้อคราวเดียว หญ้าขึ้นเต็มเลย ฝั่งทางนี้บ่ทันได้เฮ็ด ฝั่งทางสวนครัว บ่ทันได้เฮ็ด ตรงนี้แบบนี้ ก็สิเสียออก ค่อยเสียออกให้มันแปนหมดนั่นล่ะจ้ะ ถ้าบ่เสีย มันก็เกิด รกเนาะ มันรกเกินไป เลยสิเสียออกเอา ตัดคราวเดียวมันก็ขึ้นใหม่ มันก็รกคือเก่า เสียจั่งซี้มันก็สิได้โดน ทำความสะอาด เดี๋ยวไปไว้ไสน้อ อยากเฮ็ดปุ๋ยหมัก เคลียร์ถิ้ม เคลียร์ออก อัน ในบักม่วงก็บ่หันมาอยู่นำ แทนที่สิเก็บมาใส่นำกันเนาะ จักสิโยนออกเฮ็ดหยัง ไปซื้อปุ๋ยมาเฮ็ด ซื้อฝุ่นขี้งัวมาเฮ็ดปุ๋ยหมักบ่ มาเฮ็ดก่อน เก็บออกเฮ็ดหยังพ่อ ให้มันอยู่ในนี่ล่ะ เผาไปนำกันนี่แหม ว่าแม่นในบักม่วง บ่แม่นบ่ ในบักม่วงน่ะบ่ต้องเอาเก็บถิ้มดอก เอาไว้หั่นแล้วก็เผาไปนำกันแหม บ่แม่นก้อนขี้หินเด้อ ไปก็รกอยู่นั่นแหล้ว โอ้ย จักอิหยัง ข่า ข่า เหลือแต่ข่ากับตะไคร้กับผักหวาน หมู่นั้นเก็บออกหมด <laughs> สิเฮ็ดใหม่ละ เฮ็ดสวนใหม่ละ ปลูกดอกกระเจียวไว้ก็เห็นหน่อขึ้นมา แต่บ่ทันได้ใหญ่ มันรก ค่อยเฮ็ดไปว่าซั้น ว่าค่อยเฮ็ดไปเทื่อมื้อเล็กมื้อน้อย บ่แม่นเด้อบาดนี้ตา คันอันนี้มาแล้วพั้นว่า เฮ็ดหมดมื้อบ่เซาจักเที่ยบาดนี้ คันได้เฮ็ดน่ะ ก็เลยนั่ง ข้างหน้าก็หว่านผักไว้อันเดียว เดี๋ยวก็สิได้เบิ่งปลวกแล้วบัดนี้ ปลวกสิเจาะไม้บ่บัดนี้ เอ้ย นอน มาแต่ไร่ก็มานอนเล่น มานอนเล่น เบิ่งตาเฮ็ดอันนี้ คิดพ้อลุกขึ้นมาถ่ายคลิป ทำเบิ่งคนขยัน เบิ่งคนขยัน มื้อนี้แม่นบุญบั้งไฟพร้อมเด้อจ้า เพิ่นจูดบึ้มๆ อยู่ แต่ว่าบ่ได้ไป เพิ่นก็จูดอยู่ทุ่งนา ก็เลยบ่ไปเบิ่งซ้ำดอก เมื่อย มาแต่ไร่แล้วก็เลยมานอนเล่น คนขยัน เดี๋ยวก็แล้ว สิพาไปเบิ่งอยู่เฮือน อยู่หน้าบ้านเด้อจ้ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดของหลานนำ เพราะบ้านเจ้าของมันบ่มีอิหยังแล้ว มีแต่ปลูกดอกไม้ ปลูกผัก เพิ่นจุดบั้งไฟ โอ้ เพิ่นจุดบั้งไฟ บุญบั้งไฟจ้ะ โอ้ย ขึ้นสูงคักอยู่ เห็นบ่ เป็นควันๆ ขึ้นไป บั้งไฟ บุญบั้งไฟ คือบ่ขวดขึ้นไปกองไว้ทราย สะทรายถิ่มบ่แม่นเด้ สวนน้อยเฮา อันนี้ก็เอาดอกไม้มาปลูก เดี๋ยวดาวเรืองเกิดก็เอาอันนี้ถิ่ม มันบ่งาม มันก็เลย สวนผัก มันก็ตึกหว่าน หว่านแค่แปลงเดียว แปลงนี้ทันได้มีหยังมาลงเลย คิดว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับมัน จะเอาหยังมาลง เอาบักหุ่งลงสองสามต้นแล้วจ้ะ บักหุ่ง มีบักหุ่ง มีนำเลาะสายนี่กะ หว่านดอกดาวเรืองจ้ะ อันนี้ก็ชวนชม อันนี้มีผักขะแยงด้วยนะ ผักขะแยงบ้านเฮาเนี่ยจ้ะ ต้นหอมก็ปลูกใส่กระถางเอา ต้นหอมกับผักอีตู่ ใบแมงลัก แล้วก็มาจัดสวน จัดสวน จัดสวน ว่าจะจัดสวนหย่อมนะเนี่ย ไม่รู้จะจัดยังไง ตรงนี้ก็จะปลูกดอกไม้ ปลูกอะไรเนี่ย นี่จ้ะ ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะ ก็มีดอกไม้จั่งซี้ล่ะจ้ะ ปลูกบอน ปลูกอันนี้ มันก็ขึ้นมานี่ก็สิสวยอยู่ดอก แต่ว่าตอนนี้ ที่เพาะชำ บ่ให้ถืกแดดหม่องนี้ เก็บให้แห้งๆ เย็น เอ้ย ให้เย็นๆ คันถืกแดดก็มันสิบ่ติด นี่จ้ะ หน้าบ้าน ปลูกดอกไม้ไว้บันไดจ้ะ แล้วก็มีอ่างปลาด้วย อ่างปลา อ่างปลา เลี้ยงปลาหางนกยูงจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะทุกคน